คุณผู้ชมวันนี้นะฮะแขกรับเชิญของเราเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคู่รักสายยูทูบเบอร์นะฮะวันนี้ควงแขนกันมานะฮะต้องบอกว่าคู่นี้รวยมากค่ะ ทำงานกันมารวยมากเพราะว่ายูทูบเบอร์ไงรวยนะฮะขอต้อนรับเส้นด้ายและไวท์จากช่องสอดอสไตล์ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รู้จักตั้งแต่ไปทำงานเบื้องหลัง
ใช
ใช่ครับครับ
่
ตอนนั้นพี่ก็แบบพยายามเยอะแต่ว่าไม่สำเร็จไม่รู้ว่าพบกับหนูอยู่
ดูอยู่ได้ไปช่วยอยู่นะ นี่ได้ไปช่วยอยู่
อ๋อเหรอ
ซีซั่น2ช่วยอยู่
ตายแล้ว
ไปถ่าย MV ให้กับ
ถ่าย MV ไงเป็นนางเอก
ขอโทษที่ พี่ไม่ได้สนใจชนีเลยขอโทษจริงๆไม่จ้าไม่กลัวอาถรรพ์เลข7หรอนี่คือ7ปีแล้วถูกมา ที่แบบว่าเธอได้เป็นแฟน
แต่
อ่า
กันน่ะ
ว่า
ใช่
เมื่อตอนต้นปีนี่ทะเลาะกันไปรอบหนึ่ง
เลิกกันมาแล้วค่ะ12วันถ้วน
12 วันด้วย
อะไร
ดูเหมือนขำใช่ไหม
เรียกทะเลาะ
ดูเหมือนขำใช่ไหม
12 วันท้วน บ็อกเซอร์หรือกางเกงใน1 2 3
บ็อกเซอร์
กางเกงใน
กางเกงในมันคือสามเหลี่ยมเขาไม่ชอบผู้ชายใส่กางเกงในแบบสามเหลี่ยมเขาไม่ชอบ
อันนั้น อันนั้นมันกางเกงบ็อกเซอร์ไอ้ที่ใส่อยู่ทุกวันนี้เขาเรียกว่ากางเกงใน
ไม่ใช่กางเกงที่มันมีขาเขาเรียกว่ากางเกงบ็อกเซอร์
กางเกงมีขาคือบ็อกเซอร์ที่สามเหลี่ยม
ใช
เอาละ
่
คือกางเกงใน
เอาละ
เหลี่ยม
ไม่ถูกอีกแล้วว่า ข้อต่อไปค่ะชุดนอน see-through หรือชุดคอสเพลย์1 2 3
ชุดนอนสิ
See-through ไฟแพ้ see-through มาก
จริงเหรอเป็นไงเกิดอะไรขึ้นตั้งโด
แบบพอมี see-through ปุ๊บแค่แขนมาแล้วอุ๊ยอุ๊ยนะอุ๊ยนะ อุ๊ยอุ๊ย
ไง
คำว่าอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยออกมาจากห้องน้ำอุ๊ย พุ่งเลยค่ะนะคะ
ได้เงินล้านแรกเลยเนี่ยตอนไหน
จริงๆมันได้ตั้งแต่ช่วงปีแรกๆเลยนะเพราะว่าเรามาแรงมาก
ปุ๊บขึ้นเลยโน
อะไรอย่างนี้
จริงๆก็3 เดือนแรกอะ
3 เดือนแรก
3 เดือน
3 เดือนแรก
ก็คือ
แรกครับ
เลย
ทำคลิปทำคลิปทำคลิปแล้วหลังจากนั้นก็จะ
ใช
ใช่ครับ
่
มีงานเข้ามา
อะไร
เออ
อย่าทำหน้าอย่างนี้กับแขกรับเชิญนะคะ
ทำไม
ฉันต้องชิมใช่ไหม
ต้องชิมค่ะ
ชิมด้วยกันทั้งหมดนี่แหละ
คนแรกเลย
ไม่เอาช่วยกันเร็วๆน่ากลัว
ไม่มันได้อยู่
ก็แฟนเธอทำนี่
อ่าชิมชิมชิม
เนี่ยลองค่ะคำแรกเป็นเบาหวานต่อมาโรคไต
เร็วๆ วันนี้มีอะไรมา แนะนำบ้างคะ
ค่ะ
นี่เป็นข้าวผัดกุ้งซอส XO ครับผม
ข้าวผัดกุ้ง
ซอส XO ครับผม
อะไรอีกฮะอุ้ยข้าวมันไก่
อันนี้ข้าวมันไก่ครับผม อันนี้เป็นราเมนต้มยำซีฟู้ดครับผม
อุ้ย เฮ้ยน่ากินมากค่ะพี่เอก
ครับผม
แนะนำสั่งอาหารผ่านทางร้านโดยตรงเลยนะคะ ที่เพจร้านเอี่ยมเม้ง by ทาริสาเคเทอริ่งค่ะ หรือสั่งผ่านได้ที่แอป Robinhood ได้เลยนะคะ แล้วก็พิเศษสำหรับลูกค้าที่โทรจากรายการนี้กินกันปะทางร้านลดให้ 20%ตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมค่ะ
20เลยเหรอเกรงใจอ่ะ
20%
เราต้อง20นะ
เพื่อรายการนี้ค่ะอุตส่าห์
เพื่อรายการนี้นะฮะยังไงคุณคิด
ร้านตั้งอยู่ซอยจันทร์51 แยก 9 นะคะใกล้สาทรพระราม
ครับ
3 ฝั่งธนค่ะ
ส่งทั่วกรุงเทพ
ส่งได้เลยค่ะคิดค่าส่งตามจริงตามระยะทางค่ะ
เนอะสองคนนี้สายกินแต่ว่าถ้าให้ทำเนี่ยเขาพูดเลยก็อย่างที่ช่วงที่แล้วอ่ะไม่ได้เรื่อง
สมัยนี้เขาใครจะไปทำอาหารกัน
สั่งกินดีกว่านี่ไง
นะ สั่งกินดีกว่านี่มีเชฟมาทำให้
ในเมื่อมันมีร้านอร่อยอร่อยอยู่แบบนี้แล้วเราก็ควรจะสั่งทานกัน